โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าโคตรเดือดโคตรมันครับสำหรับฟุตซอล U19 ชิงแชมป์อาเซียนนะ ซึ่งเป็นการโคจรมาเจอกันในรอบรองชนะเลิศ ระหว่างทีมชาติไทย U19 กับมาเลเซีย U19 ครับ เกมนัดนี้ถ้าไทยชนะจะตีตั๋ว ผ่านเข้าสู่นัดชิงนะครับ โดยฝั่งไทยของเราจัดเต็มครับ วัชรินทร์เกิดเงินผู้รักษาประตูที่ทำประตูชัยในเกมที่เอาชนะเวียดนามในนัดที่ผ่านมา ผู้เล่นก็มี ทนธนกรดีกลาง พานทองแท้ปลื้มจิตกัปตันทีมภาคภูมิเทียมตีและเศรษฐวุฒิศรีทอง ต้องบอกว่าเกมนี้มีประตูเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วครับ กลายเป็นฝั่งทีมฟุตซอล U19 ปีไทยของเรา ที่ออกนำตั้งแต่นาทีที่ 3 จากการยิงของภาคภูมิเทียมตีครับขึ้นนำเร็วคิดว่าเกมจะได้เปรียบครับ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ มาเลเซียภายใต้การคุมทัพของโค้ชไทยอย่างโค้ชหมีรักพลสายเนตรงาม มาเคี่ยวจริงๆครับ มาตีเสมออีก1นาทีถัดมาครับ จากมูฮัมหมัดฟิตรีนาทีที่ 4 จากนั้นเนี่ยเกมฝั่งไทยของเราพยายามที่จะยิงประตูเพิ่มให้ได้นะครับ มาเลเซียก็มีจังหวะตอบโต้ที่น่ากลัวมากๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีสกอร์เพิ่ม จบครึ่งแรก1-1 ผมมานั่งคิดดูนะดู2เกมหลังเนี่ยกับเวียดนามหรือกับมาเลเนี่ยไทยเจองานเคี่ยวจริงๆนะ คือเราไม่ค่อยสัมผัสว่าฟุตซอลในย่านอาเซียนเนี่ยไทยจะเจอกับคู่ต่อสู้อย่างเงี้ย อย่างวันนี้อินโดก็ แข็งแกร่งอะนะครับ สามารถที่จะพลิกชนะเราได้อะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเจอเวียดนามล่าสุดก็เหนื่อยนะครับ เจอมาเลเซียก็เหนื่อย ก็เลยคาดหวังว่าในครึ่งหลังเนี่ยนะครับทีมฟุตซอลไทยของเราจะกลับมาเล่นในฟอร์มที่แข็งแกร่งแล้วก็ยิงประตูแซงชนะมาเลเซีย แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับคุณผู้ชมสถานการณ์มันพลิกผันกับตาลปัตรครับ กลายเป็นมาเลเซียครับที่มายิงออกนำ เป็น2-1ผมนี่ขยี้ตาเลยครับเพราะว่าโอ้โหเราเสียประตูค่อนข้างง่ายไปนิดนึงนะครับแล้วก็ผมก็คาดหวังกับทีม U19 เหมือนกันว่าเป็นทีมที่เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะขึ้นไป อยู่ชุดใหญ่แล้วนะครับซึ่งนำ 2-1 ก็น่าจะกลับมาได้ไม่น่ายากเท่าไหร่ แต่มันไม่ใช่แค่ 2-1 สิครับมาเลเซียอาศัยจังหวะเก็บตกที่แน่นอนกว่าครับ ยิ่งหนีห่างไปเป็น3-1ครับคราวนี้ละตื่นเลยสำหรับผมเพราะว่าโอ้โห นี่ขนาดเกมนี้นำก่อนนะแม้ว่าจะโดนตีเสมอแต่ว่าครึ่งหลังกลับมา เกมเป็นรองแบบจัดๆครับแต่ก็ต้องบอกครับว่าไทยเราก็เปิดโหมดโคตรสู้กระดูบินครับ Power Play ใส่มาเลตั้งแต่ 10 นาทีสุดท้ายที่เหลือเลยครับพยายามอยู่นานแล้วก็มาประสบความสำเร็จจนได้ครับได้ประตูไล่มาเป็น 2-3 คือลูกมันชุลมุนยิงหลายทีแล้วมันติดเซฟประตูมาเลเซฟหลายลูกสุดท้ายเป็นทางมนทนะจันกระจ่างครับยิงประตูปลุกความหวังสำคัญให้กับทีมฟุตซอลไทยของเราคือหลังจากที่มาเลเขานำเรา 3-1 เนี่ยเขาแทบจะไม่บุกไม่ลุกเราเลยนะแล้วไทยเองอ่ะนะครับก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับเปิดเกมรุกแบบสุดๆโคตรสู้กระดูบินซึ่ง เป็นช่วงเวลาที่แบบลุ้นหนักมากเพราะว่ามันเป็นเกมที่ตึงจัดคือไม่ใช่ไทยเราเล่นไม่ดีนะมาเสียประตูง่ายไปนิดนึงในช่วงครึ่งหลังนะครับมาเสีย 3-1 เนี่ยมันไล่แล้วก็ต้องพยายามลุ้นแบบสุดๆครับและสุดท้ายก็มาประสบความสำเร็จจนได้ครับในช่วง 30 วินาทีสุดท้ายครับทีมฟุตซอล U19 ปีของไทยเราโคตรสู้กระดูบินครับทำสำเร็จครับตามตีเสมอ3-3 ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่เคาะบอลกันสวยมากนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมาเลที่โดนไทยใส่ power play อย่างต่อเนื่องไม่สามารถปิดกั้นไว้ได้ครับและคนที่ tap in เข้าประตูไปอย่างสวยงามเนี่ยก็เป็นภาคภูมินะยิงให้ไทยตีเสมอเป็น3-3ครับคือโคตรเดือดโคตรมันบีบหัวใจสุดๆนะคิดดูดิตาม 3-1 อ่ะแล้วก็โอ้โหก็ถือว่าเป็นรองพอสมควรนะมาเลก็ตั้งใจเล่นดีมากนะครับแต่ว่าฝั่งไทยเราก็พยายามแบบสุดๆครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจมากๆเลยทีเดียวครับ โดยในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับไม่มีสกอร์เพิ่มครับจบเกมนี้เนี่ยก็เสมอกัน3-3ครับแต่นี่คือรอบรองชนะเลิศครับยังไงก็ต้องหาผู้ชนะให้ได้นะครับเราสามารถรอดวิกฤตสำคัญนะครับเป็นรองแล้วกลับมาได้ผมว่าโมเมนตัมไทยมาแน่ๆระหว่างดูอยู่ผมวิเคราะห์เลยว่ามาแน่เพราะว่าจิตใจของไทยด้วยนะครับที่ตกเป็นรองแล้วกลับมาได้เท่านั้นไม่พอมาได้ประตูในช่วง34วินาทีสุดท้ายอ่ะมันพลิกกลับมาได้แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับช่วงต่อเวลาพิเศษนาทีแรกเท่านั้นครับไทยเรามายิงแซง4-3ครับเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่ามาเร็วเคมเร็วของจริงครับต้องบอกเลยว่าเป็นจังหวะที่ผมโคตรสะใจเลยคือแม่เกมนี้เราก็มีโอกาสที่นำนะแต่ว่าจังหวะที่เราออกนำอีกครั้ง 4-3 เนี่ยมันพลิกโมเมนตัมของจริงครับก็เป็นทางธนกิจนะครับที่ทำให้ทีมฟุตซอลไทยครับกลับมาแซงออกอีกรอบ 4-3 ครับโคตรมันคือถ้าใครพลาดเกมนี้น่าเสียดายจริงๆครับคุณผู้ชม ซึ่งก็ต้องบอกว่ามาเลก็ไม่ยอมแพ้นะครับโดนไทยนำ 4-3 ก็ยังมาตีเสมอเป็น 4-4 คือเขาสู้ครับเขาไม่ยอมแพ้เราจริงๆครับในช่วงของการต่อเวลาพิเศษครึ่งหลังครับจบเวลาช่วงต่อเวลาพิเศษยังเสมอกันอยู่4-4ครับต้องวัดกันด้วยการดวลลูกโทษที่จุดโทษครับแล้วก็กลายเป็นทัพฟุตซอลไทยครับที่สามารถเอาชนะมาเลเซียไปได้แบบหัวใจจะวายครับซึ่งสุดท้ายครับก็กลายเป็นทีมฟุตซอล U19 ปีทีมชาติไทยของเราครับแม้จะบีบหัวใจแบบโคตรๆครับแต่ก็กลับมาได้ใครจะไปเชื่อ นำก่อนโดนยิงแซง 3-1 ช่วงครึ่งหลังนะครับแล้วไล่ตีเสมอในช่วง34 วินาทีสุดท้ายกลับสู่เกมต่อเวลาพิเศษนะครับก็สู้กับมาเลได้สุดยอดก่อนจะคว้าชัยได้สำเร็จครับส่งผลให้ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยครับตีตั๋วเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศครับคุณผู้ชมโดยจะเข้าไปปะทะกับอินโดนีเซียที่ ก่อนหน้านี้ในรอบรองชนะเลิศนะครับสามารถถล่มยับเวียดนามไปถึง7-3ไม่รู้เป็นไรนะยุคนี้สมัยนี้นี่ ฟุตซอลอินโดนีเซียในย่านอาเซียนนี่อันตรายแล้วก็แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับก็ต้องบอกเล่ากันแบบนี้ ดูทีมฟุตซอล U19 ปีไทยมา2เกมหลังเนี่ย ใจไม่แข็งจะดูเลยนะ เกมกับเวียดนามเนี่ยนะครับก็ยิงแซงเอาชนะได้โดนนำก่อนนะครับเกมกับมาเลเนี่ยเขาโดนนำถึง 3-1 แล้วและนี่ไม่ใช่แค่ U19 เดียวนะช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย U16 นี่ก็ไล่ตีเสมออินโด 3-3 นะแต่ก็เข้าชิงเหมือนกันแต่สำหรับ U19 ชุดนี้เนี่ยมันก็มีหลายจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขแหละโดยเฉพาะในเกมรับที่อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเสียประตูง่ายไปนิดนึงมาเลเข้าทำง่ายๆแล้วได้ประตูนะครับนี่คือจุดอ่อนสำคัญที่ไทยเราอาจจะต้องปรับเจออินโดเนี่ยน่าจะรู้ตัวว่าเราต้านไหวไหมนะครับอินโดช่วงหลังผมก็ไว้ใจไม่ค่อยได้เหมือนกันแข็งแกร่งจริงๆแต่ส่วนหนึ่งอันนี้ผมชื่นชมนะครับดูมา2เกมเช่นกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนคืออาวุธในการเล่น power play มันเหมือนได้เสน่ห์ของทีมฟุตซอลก่อนหน้านี้จริงๆเราเป็นทีมที่เล่น power play ในย่านอาเซียนได้แข็งแกร่งมากอันนี้ต้องยอมรับของจริงแล้วก็เราสามารถพลิกสถานการณ์จากการเล่น power play นะคือมาเลเซียเขาเป็นรองเรา หลังจากนำเรานะแล้วเราเปิดโหมด power play เนี่ยกดเขาอยู่หมัดเลยคือเขาต้องการยันสกอร์แหละคือยันสกอร์เขาชนะไงแต่ว่าพอเราเปิดโหมด power play แล้วสามารถได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะก็ต้องขอบคุณในหัวจิตหัวใจของนักฟุตซอลทีมชาติไทยของเราครับที่กลับเข้าสู่เกมนะครับแล้วก็สามารถพลิกนรกนะแซงเอาชนะมาเลเซียตีตั๋วเข้ารอบชิงได้สำเร็จรายงานกันแบบนี้นะครับไปดูคอมเมนต์ของแฟนฟุตซอลแล้วนะส่วนใหญ่ก็ ติดตามผลการแข่งขันอยู่นะเพราะช่องทางมันมีให้รับชมไม่เยอะเท่าไหร่แต่ต้องยอมรับแบบตรงๆว่าทีมฟุตซอลชุดนี้ได้ใจนะเล่นมาเนี่ยเกมนี้เนี่ยพลิกไปพลิกมานะครับแล้วก็สามารถทำได้สำเร็จตีตั๋วได้เจอมาเลตอนแรกผมคิดว่างานไม่ยากไงแต่พอเห็นโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามอดีตกุนซือทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยนะแกเคยพาทีมฟุตซอลชุดใหญ่ไปเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลกมาแล้วนะครับมาเลเซียก็จ้างโค้ชระดับหัวกะทิเราไปทำทีมเขาถือว่าแกเก่งเหมือนกันในเกมนัดนี้ที่แกรู้ทางอยู่แล้วนะครับนักฟุตซอลไทยของเราแต่ก็ต้องยอมรับว่านักฟุตซอลไทยก็สู้ใจขาดนะเกมนี้นี่ต้องบอกเลยว่าใจไม่แข็งห้ามดูหัวใจจะวายของจริงนะครับคุณผู้ชมใครดูเกมนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ